มันมีลูกนึงที่มันโอเคแล้วแหละ แก่แล้ว แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะนี่ให้ดูนะ นี่ สวัสดีช่วงเช้าๆครับผม สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็หยุดงานไม่ได้ไปไหนนะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวัน ฝรั่งแตงโมซีกัวปาล่านะครับ ที่ผมทาบไว้นะ ผมทาบไว้ตอนนี้ถึงเวลาตัดแล้วนะครับ ส่วนผลของเขาเนี่ยก็ก็เริ่มที่จะแก่จัดแล้วก็ทานผลได้ เดี๋ยวไปดูกัน ฝรั่งต้นนี้นะผมปลูกในเข่ง อายุตอนนี้สิบเดือนนะครับ ก็เป็นต้นที่ผมเคยลงคลิปบ่อยๆนะฝรั่งพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ลูกดกและน่าปลูกแนะนำเลยนะ ถ้าใครจะปลูกไว้กินไม่ทานอ่ะติดบ้านหรือติดสวนไว้สักต้นสองต้นเนี่ยพันธุ์นี้ผมแนะนำว่าลูกดกในเรื่องของรสชาตินะครับฝรั่งพันธุ์นี้จะออกรสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ หรือว่ากินกับพริกเกลือเนี่ยจะจะโอเคมากเลยนะนะครับเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ลูกดกจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ ที่ผมไว้ไว้ผลนะหนึ่งสองอ่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อันนี้แปดผลนะที่ผมไว้นะครับ ที่ผมไว้ผล จริงๆอ่ะผมไว้เยอะกว่านี้นะ ผมก็เพิ่งเอานะครับ เอาไปทานผลสองนะครับสองผลนะสองลูกนั่นแหละนะครับ ว่าเขาแก่หรือยังนะครับ ผมเอาไป แต่ที่จริงอ่ะตอนนั้นมันมันติดเกือบยี่สิบลูก ผมก็เหลือไว้แค่นี้เพราะว่าต้นฝรั่งตอนนี้ยังเล็กอยู่นะครับ อายุไม่ถึงปีเลยแค่แปดเดือนเนี่ย คือจะสังเกตว่าต้นฝรั่งต้นเล็กเนี่ยถ้าเราไว้ผลเยอะนะ ผลเขาจะเล็กนะครับเนี่ยผลจะจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มันก็เกี่ยวกับการดูแลด้วย เรื่องการปลูกในเข่งด้วยนะครับ การปลูกในเข่งผลดกจริง แต่ถ้าไว้เยอะคือ ลูกจะไม่ค่อยโตนะครับเนี่ยนะ เราต้องรอให้ต้นเขาอายุสมบูรณ์ก่อนนะครับ กิ่งทาบนะที่ผมเคยนะครับ ที่ผมเคยให้ดูในคลิปก่อนเนี่ย ผมตัดแล้วนะ อันนี้ผมทาบเป็นรุ่นที่สองนะ รุ่นแรกทาบไปสี่ต้น รุ่นที่สองผมทาบไปแปดต้นนะครับ นี่นะ อันนี้ผมทาบไปปลูกที่สวนผมนะครับ แต่พอดีเผอิญมีเพื่อนผมอยากปลูกนะครับ ผมก็เลยนะนะครับ แบ่งแบ่งให้เขาไปปลูก ก็คิดราคาต้นละร้อยบาท ทุกความสูงไม่เกี่ยวกับไซส์นะ ฝรั่งแตงโมผมก็คิดเขาราคานี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาที่ผมซื้อมาตอนแรก ผมซื้อมาในราคารวมส่งก็ต้นละสองร้อยบาทนะครับ ก็มันผมซื้อมาหลายต้นอ่ะ มันก็เฉลี่ยกันนะประมาณสองร้อยบาท ตอนนี้ผมก็ทาบมามาได้แล้วสิบ สิบสองกิ่งนะ ก็ผมคืนทุนแล้วนะครับสิบเดือนคืนทุนแหละได้พันกว่าบาท ก็ถือว่าได้ทานทั้งผลนะครับ ได้กิ่งไปปลูกที่สวน แล้วก็มีแบ่งให้เพื่อนไปปลูกด้วยนะ อ่ะมันมีลูกนึงที่มันโอเคแล้วแหละ แก่แล้ว แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะนี่ให้ดูนะ นี่ อันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่คือเป็นลักษณะของ ฝรั่งแตงโมนะครับเนี่ย มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย นะครับลักษณะของ